สวัสดีจ้าลัตตี้จ้าลัตตี้ัดกินัดเที่ยวจ้าผัดเรียบร้อยแล้วจับเห็ดจะมากินกันนะจ้าพร้อมด้วยปลาซาบผักของเราจ้าก็จะมีแรดิทพริกหวานลืมละชื่ออะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่าอร่อยหอมจ้าต้นหอมจ้าลุกเคลวินลุกผงข้าวเรียบร้อยแตงกวาดองนิดหน่อยค่ะมาจ้ากินกันเลย อร่อยนะคะเนี่ยหนึบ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 ,นบอืมอร่อยอตีผัดผผัดคล้ายๆผัดมีอะไรก็ใส่ค่ะ พยายามสสี่ยงทอร่อยค่ะเนืบนืบนืบแล้วก็ผัดใส่พริกหยอกกับ ziehe es jetzt komplett hindurch. Halte zum Schluss mit jeder Hand eine Schlaufe und ziehe sie fest. can learn. have to learn. Okay, make here again, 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 Bitte can learn. It's important in life, you have to learn. Vielen Dank, Dietmar. ฝนตกค่ะออกไปกินข้างนอกไม่ได้จ้ะ

Uh, in Google Thai. Geen learning Thai, ja, oh, speak. Hey. Ook een man in Jin. Ja. Ik ben een vậy? Je kan niet je telefoon je kan het thuis spreken. He? Ja. Waar is je telefoon? Nee, ik heb nog geen telefoon. Goed, ja goed. Leren dit, je hebt te leren. Ja. ดีมนาะเอาติดมาด้วย I mean, look, like I show you again. So, this good. Then you make this. order. Okay. Then you can make this. Then you can make this. What? This good, right? ja, genaald, around. en hier inside, no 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 no, hier inside, take this up, zie, wat?

มือโทรมาจ้ะเวลายู่ห้องนนก็มีอินเทอร์เน็ตนะจ๊ะ แส่ปปบไปเ็กบองกับผักวันนี้ชอบเดี๋ยวมามีเกสอน inside this inside look this inside and then see okay no okay. learn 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 have time no problem หอมแซ่บนึบๆไม่ได่เจ้าติกินอันน,น,น,นึงกด้เสเดเนาะาวเะ p t t e r h e aroundthis now here this down insidethis down inside inside here เพราะ่าป็นว่ามันแพงค่ะจ้ะ ฉูดดีครับรบ้างว่าขืนมือนานบานันได้พอดีเลยจ้ะ So sit me here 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 e n go in h e r go in h e r take here What? เก็บไว้กินอีกแล้วจ้ะเนี่ยข่าวกับหวัไวไหมอนึงโอเคค่ะขอท<อ>ขออภัยขอทขอขอภัอยสอนกันหนึงูกเสือกล้เผาจะขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอของลัตตีนะคะ ขอบคุณถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้ก็กดไ like, <ด>ลค์กดแชร์คาดรคติด้วยนะคะขอ,คอคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบายไปแล้วจ้ะ